ทำท่อใส่หนึ่งร้อยยี่สิบห้าเวลาที่เรากระแทกขึ้นนะครับมันก็จะมีเสียงที่มันแผดออกมาตรงนี้อ่าผมก็จะผ่าอยู่ประมาณหนึ่ง สองซึ่งอันเนี้ยมันเป็นปลายเปิด ครับผมก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ YouTube Channel NuT EATo นะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมหลังจากที่เราห่างหายเกี่ยวกับการทำท่อไปนานพอสมควรนะครับคุณผู้ชมคลิปนี้นะครับผมก็จะพาคุณผู้ชมนะครับมาทำท่อใส่หนึ่งร้อยยี่สิบห้านะครับคุณผู้ชมก็จะเป็นท่อในสเต็ปของลูกห้าสิบหกมิลนะครับคุณผู้ชมซึ่งจริงๆแล้วอ่ะไส้ท่อทรงนี้นะครับประมาณเนี้ยคือผมอยากจะทำมานานแล้วนะครับแต่ว่าส่วนมากที่ผมทำอ่ะก็จะเป็นแบบว่าไม่แป๊บล้วน หรือว่าเป็นตะแกรงล้วนไปเลยนะครับแต่ว่านะครับผมคลิปนี้ก็คือผมได้ ลองนะครับทดลองเอาแป๊บนะครับครึ่งหนึ่งแล้วก็ตะแกรงครึ่งหนึ่งนะครับเดี๋ยวให้ดูรูปนะครับว่า มันเป็นสัดส่วนยังไงนะครับในในแบบว่าท่อไปถึงอ่ะเดี๋ยวมาดูท่อก่อนนะครับนี่นี่นี่ ก็ อ่าอย่างเช่นท่อของหนึ่งร้อยยี่สิบห้านะครับท่อหนึ่งร้อยยี่สิบห้าเนี่ยอย่างเช่นใบนี้นะครับคุณผู้ชมก็ อ่าตามที่ผมเคยพาทำเนาะก็จะเป็นแบบว่า ใช้แป๊บอะ แบบว่ายาวจนมาถึงแบบนี้เลยนะครับหรือว่า อีกแบบนึงก็คือใช้ตะแกรงนะครับ ยาวมาถึงแบบนี้เลยแต่ว่านะครับในคลิปนี้นะครับคุณผู้ชมผมก็ได้ลองสูตรใหม่นะครับสูตรใหม่ก็จะเป็นการใช้แป๊บนะครับแป๊บก็คือ ให้มันให้มัน สวมกับตรงนี้นะครับแล้วก็ไม่ให้มันแบบว่า มี มีที่เล็ดลอดเลยนะครับก็คือแป๊บต่อขึ้นมาปุ๊บแล้วก็ ต่อขึ้นมาประมาณประมาณช่วงนี้นะครับอ่าประมาณประมาณช่วงนี้แล้วก็เป็นตะแกรงปึ๊บอ่าตะแกรงมาถึงประมาณช่วงช่วงนี้แหละนะครับอ่าช่วงนี้แล้วก็ บานขึ้นมาอีกนะครับอ่าเดี๋ยวไม่เข้าใจนะครับก็ดูรูปประกอบนะครับจะเอารูปขึ้นขึ้นข้างบนตรงนี้นะครับ อ่ารูปรูปก็ได้ประมาณนี้นะครับแล้วก็ ท่อจริงนะครับอ่าท่อจริงตอนนี้ ก็ใส่อยู่ในรถแล้วนะครับนี่ อ่าเดี๋ยวพามาดูก่อนเดี๋ยวจะหาว่าไม่ได้ทำจริงนะครับคุณผู้ชมอันนี้ก็คือจะเป็น คอท่อก็เป็นคอท่อเดิมเนาะนี่นะครับเป็นคอท่อเดิมอยู่ก็เป็นคอท่อสามสิบสองนะครับยาวมา ตรงนี้อ่าผมก็จะผ่าอยู่ประมาณ หนึ่ง สองนะครับซึ่งอันเนี้ยมันเป็นปลายเปิดนะครับอ่าดูปลายก่อนก็ได้นะครับอันนี้เป็นปลายเปิดมันสามารถที่จะถอดน็อตออกได้นะครับอ่าเดี๋ยวมาดูรายละเอียดตรงท่อตรงส่วนนี้กันก่อนนะครับ ก็ ในส่วนนี้นะครับ ส่วนนี้ อ่าเดี๋ยวปิดพัดลมก่อนครับเดี๋ยวมันไม่ได้ยินเสียงอ่าก็ท่อตรงตรงตรงส่วนนี้นะครับจะเป็นแป๊บนะครับแป๊บยาวขึ้นมา ปึ๊บแล้วก็จะมารับปลายกลวยนะครับตรงเนี้ยนะครับถ้าใครจะเอาไปทำนะครับก็ไม่ได้หวงอะไรนะครับก็สามารถลองเอาไปทำได้นะแต่ผมก็จะบอกว่า รายละเอียดข้างในท่อใบนี้นะครับ มันเป็นยังไงบ้าง ตรงนี้จะเป็นกรวยบานนะครับ เป็นกรวยบานออกแบบนี้นะครับ ก็คือเราก็ใช้เหล็กนะครับ ขึ้นรูปแล้วก็อัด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 นะครับ ใช้แท่นอัดไฮดรอลิกอัดอัดปากท่อนะครับ ให้มันบานโค้งรับนะครับ ก็คือเวลาไอเสียที่มันมาเนี่ย มันจะไม่ออกมาตรงข้างๆไส้ท่อนะครับ มันก็จะ วิ่งอยู่ในไส้ท่อเลยนะครับ ก็เป็นแป๊บมาถึงประมาณช่วงนี้นะครับ ก็ตามรูปนะครับ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นตะแกรงนะครับ ยาวขึ้นมาตรงส่วนนี้ตะตะแกรงนะครับ จะใช้เป็นแบบว่าตะแกรงแบบทีนะครับ แบบทีอ่าส่วนขนาดนี้ ก็ อืมเดี๋ยวขออุบไว้ก่อนดีกว่านะคุณผู้ชมถ้าใครอยากรู้ว่าขนาดไส้มันโตเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวเรามาฟังเสียงกันก่อนนะนะครับ ถ้าชื่นชอบก็ค่อย สอบถามเข้ามานะครับ เดี๋ยวผมก็จะบอกนะครับในคอมเมนต์เนาะนะครับ แล้วก็จะปักหมุดไว้ให้เนาะเผื่อใครอยากอยากจะเอาไปลองทำดูนะครับ ว่าเสียงแบบนี้เอ้ยผมโอเคนะ ผมชอบนะ ก็เดี๋ยวค่อยไปดูตรงนั้นเอานะครับ ผมอ่ะนะครับ ผมแล้วก็ตรงส่วนปลายนะครับ ส่วนปลายเนี่ยก็จะเป็นบานลงนะครับ แต่ว่าก็คือ มันก็จะมีตรงตรงหักอยู่นะครับ ตรงหักอยู่ก็คือมันมันไม่ใช่แบบว่าตรงไปอย่างนี้นะ ในส่วนของปลายท่อของผมนะครับ มันจะขึ้นไปแบบนี้นะครับ แล้วก็ทำมุมอยู่อย่างนี้นะครับทำมุมอยู่แบบนี้นะครับ ไม่ใช่แบบว่าไส้ตรงไปเลยเนาะทำไมถึงถึงไม่เป็นไส้ตรงนะครับ ก็เดี๋ยวรอฟังเสียงดีกว่านะครับ ว่าทำไมถึงไม่ทำตรงนะครับอ่ะนะครับอันนี้ก็คือเราก็จะรัน บนไดโน่นะครับ เพื่อให้มันได้ยินเสียงตอนขี่ด้วยนะครับ ว่า ว่าเสียงมันเป็นยังไงนะครับ ตอนที่แบบว่ามันมีโหลดนะครับ ไม่ใช่แบบว่าก็คือเฉพาะเบิ้ลอย่างเดียวนะครับอ่ะเดี๋ยวมาลองสตาร์ทฟังเสียงก่อนนะครับ อันนี้ก็จะเป็น อ่ะพัดลมเหรอ เราต้องเปิดพัดลมช่วยนะเพราะว่าคือมันเหม็นไอเสียนะครับ อันนี้ก็คือจะเป็นเสียงเดินเบานะครับ เสียงเดินเบาก็เสียงประมาณนี้ อ่าเอาเสียงใกล้ๆไหมเผื่อจะได้ยิน อ่านะครับ อันนี้ก็คือเดินเบานะครับ เดี๋ยวผมจะลองเบิ้ลให้ดูนะครับ ว่าเสียงเสียงเบิ้ลเนี่ยมันเป็นเสียงแบบไหนนะครับ อันนี้ก็จะเป็น ท่อในสไตล์ลูก ห้าสิบหก นะครับอ่าก็ได้เสียงประมาณนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาลองมาลองขี่ดูเนาะ ลองขี่ดูว่าเสียงตอนที่มันมีโหลดเนี่ยนะครับ มันเป็นยังไงนะครับ ตอนมีโหลดตอนตอนลดล่องนะครับ แล้วก็ตอนที่เรากระแทกคันเร่งขึ้นเนี่ยนะครับ เสียงมันจะเปลี่ยนไปแบบไหนบ้างนะครับผมอ่ะเดี๋ยวมาเลย อันนี้ก็จะเป็นเสียงตอนที่ มันลอยตัวนะครับ ลองสังเกตว่ามันลอยตัวนะครับ นี่ก็คือตอนที่เราบิดออกตัวนะครับ ตอนที่เราบิดออกตัวเนี่ยเสียงมันจะดังแบบนี้นะครับ นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ดับเครื่องก่อน โอเคนะครับผมก็อันนี้ ในสไตล์สไตล์ของของเสียงนะครับ มันจะออก ไม่เหมือนกับ ท่อที่เป็นตะแกรงล้วนนะครับหรือว่าไม่เหมือนกับท่อที่เป็นแป๊บล้วนนะครับมันจะมีความนุ่มแบบแสบๆอยู่ในตัวเออผมจะบอกว่าไงคุณผู้ชมก็คือ เวลาที่เรากระแทกขึ้นนะครับมันก็จะมีเสียงที่มันแผดออกมาอ่ะใช่ไหมตากล้องเนาะเมื่อกี้เนาะเออมันจะแบบแผดออกมานะครับไม่เหมือนกับว่า อ่าเสียงมันจะ นุ่มวูบอันนี้ไม่ใช่นะครับอันนี้ค่อนข้างที่จะ อ่า สำหรับตัวผมเนาะค่อนข้างที่จะชอบนะครับเสียงสไตล์แบบนี้นะครับมันเหมือนกับว่า ทำให้รถแบบว่า ค่อนข้างที่จะวิ่งดีด้วยนะครับเวลาที่เราเปิดคันเร่งไปเลยเนี่ยนะครับเสียงมันก็จะขึ้นไปเลยนะครับแล้วก็รถไม่วูบไม่วอดด้วยนะครับสำหรับใครที่แบบว่า อ่าท่ออั้นนะครับท่ออั้นเนี้ยเวลาบิด บิดแบบว่ากระแทกคันเร่งไปเลยอ่ะเออมันก็จะมีอาการวูบด้วยนะครับเพราะว่ามันคลายเสียไม่ทันเนาะอันนี้ก็คือถ้าเราทำท่อช่วยนะครับตอนแรกอ่ะของผมมันก็เป็นนะผมก็เลยทำท่อใหม่นี่แหละนะครับเหตุผลนะครับเออมันก็แก้ได้เลยนะครับ แล้วก็มาปรับน้ำมันเอาช่วยนิดหน่อยนะครับก็ได้เสียงประมาณนี้เลยนะโอเคนะผมก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับใครที่แบบว่า ชื่นชอบเสียงสไตล์ของท่อใบนี้ยังไงก็อย่าลืมคอมเมนต์เข้ามาใต้คอมเมนต์นะครับถ้าอยากได้สูตรก็เดี๋ยวผมบอก นะครับผมจุ๊บโอเคคลิปนี้ก็แค่นี้ครับลากันไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกด subscribe ให้ด้วยนะโอเคครับเจอกันใหม่ไป let's go.